สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ พบกับเราช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับชมพู่สวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะด้วยลูกเสียงด้วย เสียงดัง ย่อขาด้วยเร็วย่อขาดิย่อขาสวยๆ เสียงด้วยเสียง ย่อขาดีๆเอาไหม ย่อขาสวยครับเอานิ้วสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราจะพา น้องชมพู่นะครับ ไปหาเดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายนะครับ หลังจากสงกรานต์นะครับ เราไม่ได้เดินเลยนะครับ นี่ครับ
พ่อชมพู่บอกว่าอยากเดินมากๆเลยนะ
นี่ครับ ชมพู่ของเรานะครับ วันนี้อาบน้ำสวยๆเลยนะครับ มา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 เบนมา มาลูกมา ชมพู่ มา มา เอาบนสูง บนสูงทักทายแม่ๆก่อนเลยยกหัวด้วย นอนลงนอนลง นอนลงขาหลังลง นอนลง นอนลง พี่ไม่เอานอนลงนอนลง บนสูงเสียงด้วย เสียง ลุกขึ้นลุกลุกมา มา นี่นะครับพานิว ไปเดินกินหญ้านะครับผม เดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับ บนสูงบนนี่ครับ บนสูงยกหัวด้วย นี่ครับนั่งลง action นะครับ ไปกินหญ้าเลยลูก เดี๋ยวไปกินทางไหนดีเนาะ ตอนนี้เราก็พาน้องอนิวเดินเล่นแล้วสนุกไหมครับ สนุกไหมครับคนเก่ง
สนุก
พี่ชมพู่น่ารักไหม
น่ารัก
มันจะเป็นโจโจ้นะครับสีโดโจโจ้ โจบนสูง นี่ครับสีโดโจโจ้ของเรานะครับ เดี๋ยวพาน้องชมพู่เดินกินหญ้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเดินออกกำลังกายไปด้วยนะครับผม ขยับมาข้างหน้าอีกลูก
เอาเอาเชือกผูกไปเลย ที่เกี่ยวกับ
ก็ พามาชมบรรยากาศนะครับ สาวสวยของเรานะครับ น้องชมพู่นะครับ น้องก็น่ารักมากเลยนะครับ มา เราก็จะพาน้องเดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายครับ ดูผมก็เยอะนะครับ กินหญ้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ทำหน้าอะไรแบบนั้น เอา
วันนั้นพี่เต็มเขายังทำได้เลยพ่อ
มา กินอยู่ในร่มก่อนนะร้อนๆอากาศร้อนๆนะครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็พาเดินเล่นออกกำลังกายนะครับผม
เรียกของน้องมาคุณชมพู่
นี่เงียบมากเลยนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ มาชมพู่มามามา มา มา มา
ชมพู่
มา
พ่อชมพู่เป็นช้าง ที่ชอบกินชอบหวงกินเหรอ
ใช่แล้วเอา พาเดินเล่นนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม มาชมพู่มา มามามา ไปครับกินหญ้าอร่อยๆนะครับผม มามา พี่สาวกับน้องชายนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ มามามา ไหนชูงวงเลยเร็วบนสูง ชูงวงหน่อยชูงวงสวยๆลูกชมพู่สูง บนสูงบนสูง ทำอะไรแบบนั้น โอ้ดูผมเยอะมากเลยครับผมยาวมากเลยนะครับ นี่เราก็ พาเดินเล่นนะครับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูตรงกินหญ้าเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ถึงที่หญ้าแล้วนะครับดูก้อนเมฆสวยงามมากเลยนะครับ ก็พาน้องมากินหญ้านะครับเดินกินหญ้าตรงนี้นะครับ เอา เบนถอย ถอยเบนไป นี่ครับมาถึงนี่แล้วนะครับ ตอนนี้น้องชมพู่ก็กำลังกินหญ้าอยู่นะครับตรงนี้ หญ้าตรงนี้ก็พอเยอะนะครับ เราก็กินไปเรื่อยๆนะครับ ถอยถอย มีควานตัวน้อยอยู่ข้างบนนะครับ ถอย น้องกำลังกินหญ้าอยู่อย่างอร่อยอร่อย อร่อยไหมครับ <laughs> ก็ เป็นช่วงพักผ่อนนะครับเราก็พาช้างมารีแลกซ์ร่างกายนะครับ มาเดินออกกำลังกายนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับ ถอยมาจีน่าเยอะฮะ น้องกำลังกินนะครับ นี่เราจะเป็นทางรถผ่านเรื่อยๆนะครับเราก็ พาน้องนะครับมาเดินกินถอยชมพู่ถอย ถอย ถอยมา ถอย ถอยเว้นถอย ถอยไปทางนู้น ไปทางนู้นเลย เว้นไป ถอย เอา ก็บรรยากาศก็จะร้อนนิดนึงนะครับแต่บรรยากาศดีนะครับผม อากาศอาจจะร้อนนะครับแต่ว่า บรรยากาศเราก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับผม นี่ครับอยู่กับธรรมชาตินะครับ กินเยอะๆเลยชมพู่เอ้ย รถก็จะผ่านสัญจรไปมานะครับตรงนี้นะครับ ร้อนไหม ลองไหมควันน้อย ควันจิ๋ว ร้อนไหม ไม่ร้อนนะครับชอบนะครับ วิ่งตามพ่อทุกวันเลยนะครับช่วงปิดเทอมนะครับ น้องอนิวนะครับก็จะ ชอบนะครับชอบขี่น้องชมพู่ครับน้องชมพู่เป็นช้างที่ขี่แล้วสนุกนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้พ่อควานก็พาเก็บบรรยากาศกับธรรมชาตินะครับพาน้องชมพู่เดินมา เล่นนะครับกับธรรมชาติของเรานะครับ วันนี้พ่อควานก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ นี่ครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามและให้กำลังใจช่องพลายออมทรัพย์ น้องชมพู่ด้วยนะครับผม วันนี้พ่อควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ